ชาวประมงพื้นบ้านไม้รูด จับกุ้งอกคักและกั้งแม็คโคร รายได้ลด เหตุต้นทุนเพิ่มจากน้ำมันแพง ชาวประมงพื้นบ้านไม้รูดออกเรือจับกุ้งอกคักและกั้งส่งขายได้กิโลกรัมละ 200 บาท ส่วนกั้งกิโลกรัมละ 700-800 บาท หักค่าใช้จ่ายมีรายได้ 2-3 พันกว่าบาท แต่แทบทุกรายโอดได้รับผลกระทบแม้ราคากุ้งดีแต่รายได้ลดลง เพราะต้นทุนน้ำมันแพงกว่าเท่าตัว นายวิไล สมบูรณ์ คุณลุงวัย 65 ปี ได้เปิดเผยว่าทำประมงมานานกว่า 50 ปีมาแล้ว เมื่อคืนออกวางอวนกุ้งเมื่อเวลา 21 นาฬิกา และเก็บอวนตอนตี 2 วิ่งเข้าบ้านถึง 7 นาฬิกา ก็เป็นช่วงฤดูกาลออกวางอวนจับกุ้งตามวิถีชาวบ้าน ในท้องทะเลรอบๆ แนวปะการัง จะมีฝูงกุ้งเข้ามาอาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่ง โดยเฉพาะช่วงหลังจากทะเลได้เข้าหน้าแล้งมีลมโชยมีคลื่นเล็กน้อย ชาวประมงพื้นบ้านจากชุมชนต่างๆ ในพื้นที่ก็จะนำเรือประมงขนาดเล็กออกไปวางอวน เพื่อจับกุ้งอกคักและกั้งปลาเล็กน้อย และบริโภคในครัวเรือนพร้อมนำกุ้งและกั้งไปขายให้กับแม่ค้าในพื้นที่ไม้รูด จะมีแม่ค้ามารับซื้อ ช่วงต้นฤดูกาลนี้บางรายก็สามารถจับกุ้งได้ บางรายก็จับกุ้งไม่ได้ ซึ่งกุ้งที่ชาวประมงพื้นบ้านไม้รูดวางอวนจับมาได้ จะมีขนาดตัวใหญ่กิโลกรัมละ 2 ถึง 250 บาท ขนาดตัวเล็กก็จะกิโลกรัมละ 30 ถึง 40 บาท เมื่อได้กุ้งมาก็จะมีคนในครอบครัวญาติพี่น้องมาช่วยกันแกะกุ้งออกจากอวนเพื่อนำกุ้งกั้งปลาให้เร็วที่สุด เป็นการรักษาความสดของกุ้ง ก่อนที่จะส่งขายถึงผู้บริโภค เมื่อวางอวนจับกุ้งมาได้ บางส่วนก็จะส่งขายให้แก่พ่อค้าแม่ค้าคนกลางที่รับซื้อประจำ บางส่วนก็จะโพสต์ขายผ่านช่องทางโซเชียล เฟซบุ๊ก ก็จะมีผู้ที่ให้ความสนใจ สั่งซื้อผ่านทางโซเชียล และมารับซื้อกุ้งถึงที่ ขณะที่กุ้งยังสดๆ โดยกั้งแมคโครขนาดใหญ่กิโลกรัมละ 700-800 บาท ส่วนกั้งช่วงนี้ราคาตกลงมาให้เห็นได้ชัด เมื่อก่อนกั้งแมคโครราคากิโลกรัมละ 1,600 บาท แต่คงจะลดลงไม่นานจะขึ้นเหมือนเดิม จึงเป็นโอกาสสร้างรายได้ให้ของชาวประมงพื้นบ้านไม้รูด หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือเงิน 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อราย และถ้าหากวันไหนสามารถออกวางอวนจับกุ้งได้เป็นจำนวนมาก ก็จะแจ้งให้ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านมาช่วยกันแกะกุ้งออกจากอวนและนำกุ้งไปประกอบอาหารในครัวเรือน เป็นการแบ่งปันกัน สิ่งที่ส่งผลกระทบกับชาวประมงพื้นบ้านในปัจจุบันก็คือ ราคาน้ำมันที่ปรับราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้โซล่าลิตรละ 35 บาทกว่าแล้ว ออกเรือทุกครั้งจะใช้น้ำมันอยู่ประมาณ 5 ลิตรต่อ 1 ลำ ทำให้การออกจับกุ้งมีต้นทุนที่สูงมากกว่าเดิม News24 วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน